ช่วงเยี่ยมเยือน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เจียวกู่หลาน สายพันธุ์เจแปนิส201
ครับวันนี้เราก็มาพบกับลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ตัวแทนของเราเนี่ยพามาพบนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นคนที่รับประทานสมุนไพรของดรนิกรแล้วเนี่ยเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เราก็ได้มาถึงบ้านท่านแล้วตอนนี้ นี่ชื่ออะไรครับ
มาเรียม
ฮิมาเรียมเอ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบแล้วเหรอ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ ตรงนี้
ตรงนี้ซอยที่เข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
อนามัยเก่าจ้ะ
ซอยอนามัยเก่า
จ้ะ
เขตอะไรอ่ะเขาเรียก
ตำบล
ตำบล
ตำบลชุมพลเนี่ยแหละ
ตำบลชุมพลหมู่เท่าไหร่ตรงนี้
อำเภอองครักษ์
หมู่หนึ่ง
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 ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์เนาะ
ตำบลชุมพลหมู่หนึ่งตำบลชุมพล
จ้ะ
ทีนี้เป็นคนหนึ่งที่กินสมุนไพรดรนิกรแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหมเป็นโรคอะไรครับตอนนั้น
จ้ะ เป็นสองโรคสามโรค
มีอะไรมั่ง
มีมะเร็ง
มะเร็ง
ตกใจอ๋อ
เป็นมะเร็ง แล้วทีนี้รักษายังไงตอนนั้น
ก็ก็ไปอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลสักประมาณยี่สิบกว่าวันน่ะ เดินไม่ได้นะ
อุ้ย
อืม
เจ็บเจ็บแย่อยู่บ้านนะ
เจ็บเจ็บแย่คือเจ็บทรมาน
ไม่ไม่เจ็บอย่างนั้นแบบไม่มีแรงเดินเลย
แล้วแล้วเดินเหินก็ไม่สะดวก
อ๋อ
ไม่ได้
เดินไม่
กิน
เลย
ได้เลยนอน
เดินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
นอน
นอนอย่างเดียวเลย
นอนในเวเวหน้าบ้านเนี่ยเนี่ย
โอ้ย แล้วเมื่อกี้ลงจากบันไดขึ้นลงได้แล้วอ่ะ
อันนี้เขาหายแล้ว
ก็หายแล้ว
เมื่อกี้อ่านิมาเรียมบอกว่า พอเริ่มเดินไม่ได้ เป็นโรคมะเร็งตับอ่อนแล้วเดินไม่ได้ปุ๊บตับอ่อนหรืออะไรนะ
ตับอ่อนน่ะ
เฮ้ยตับอ่อน
แล้วแล้วเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
จ้ะ
น้ำหนักเท่าไหร่แปดสิบกว่าโล
แปดสิบแปดสิบสองอ่ะ
อืม
แปดสิบสองแล้วไปหาหมอ
จ้ะ
หมอบอกเป็นมะเร็งตับ
จ้ะ
ระยะเริ่มแรก
จ้ะ
แล้วหมอรักษายังไงอยู่โรงพยาบาลยี่สิบวัน
เขาเขาตอนที่เขาไอ้นั่นน่ะเขาก็ให้ยายากิน ยาที่โรงพยาบาลน่ะนะเขาก็ฉีดยา
ครับผม ฉีดยาด้วย
จ้ะแล้วฉันก็กินข้าวกินอะไรไม่ได้เลย เขาก็ให้อาหารเหลวอ่ะ มากิน
ครับครับ
อาหาร นั่นแหละเขา
ฉีดยานี่ใช่คีโมป่ะ
เขาก็กรอก
ยังไม่ถึงทำคีโม
ยังไม่ถึงจ้ะ
ไม่มีไม่มี
โอเค
อืม
อ่าอยู่ยี่สิบวันแล้วแล้วกินยาแล้วเป็นไงบ้างทีนี้
ก็กินยาก็สาว่าค่อยยังชั่วหน่อย ก็
ก็ยังชั่ว
จ้ะหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาล
ครับ
จ้ะ
ก็กลับมาอยู่บ้าน
โรงพยาบาลก็กลับมาอยู่บ้านน้าสาวเนี่ยเขาเอายามาให้
อ๋อ หลังจากนั้นโต๊ะไมค์ก็รู้ข่าวว่า
ยาจ้ะ
นี่มาเรียมเป็นมะเร็งก็เลยมาเยี่ยม
จ้ะ
แล้วบังเอิญว่าเป็นตัวแทนสมุนไพรเจียวกูหลานอยู่พอดี
อืมเจอหลานอยู่ก็เอามา
อ่า
อ่ะ
ให้เขากิน
ให้กิน
อืม
จ่ายตังค์ไหมตอนนั้นนะ
ตอนนั้นไม่ได้จ่ายจ้ะ ตอนนั้นยัง
กินฟรีก่อนเลย
อ่ากินฟรีก่อนเลยเหรอ
กินฟรีเพราะว่าเขาเป็นคนหายามาให้อ่ะเขาก็เลยให้กินฟรีจ้ะ
อ่าอ่า ครับผม
ก็กินฟรีไปสองกระปุก
ครับ
ฉันก็เริ่มเดินได้
อืม
เดินเหินได้
แล้วกินยาหมอด้วยปะ
กินกินควบกันไปตอน
อืม
เขาให้กินแบบ
อืม
เจียวกุหลาน
คือคือกินยาหมออยู่กี่วันถึงจะได้เจอนี่ต้มใหม่เอาไปให้
ก็ระยะเท่ากันเลยอ่ะ
กินพร้อม ๆกัน
จ้ะ
เดี๋ยวนะก่อนเอามาให้เนี่ย เคยมาเยี่ยมก่อนไหมก่อนที่จะ
มาเยี่ยมสิมาดูเขาเลยตลอดเลยหลานนะเพราะมาต้มข้าวต้มปลาให้เขากินเขากินไม่ได้เลยไม่ได้
อ๋อมาดูแลหลาน
อืม
เลย กินเนี่ยนะต้มข้าวต้มเนี่ยก็กินไปได้ช้อนหนึ่งไม่
อืม
อืม
กินกินไม่ได้มันจะออก
มันกินไม่ลงอ่ะนะ
มันจะออกอะ
เพราะยาหมอก็กินเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
โอเคทีนี้กินไปเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าเฮ้ยใช่ยาสมุนไพรของดรนิกรเนี่ยมันคือตัวที่สำคัญที่ทำให้ดีขึ้นอ่ะ
ก็กินไปหมดกระปุก
กี่วัน
พอหมดกระปุก ฉันก็หยุดอีก ฉันจะไม่กิน
ทำไมอ่ะ
แล้วอาการมันก็มึนหัวกำเริบขึ้นมาอีกว่าจะกินอะไรไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ครับครับแล้วยังไงต่อ
จ้ะ ก็เลยเอาไอ้คู่แฝดมันมากินอีก
อีกขวดหนึ่งเอามากินเพราะในในหนึ่งกล่องมันมีสองกระปุก
จ้ะ
อ่าเขาจะเรียกคู่แฝด
จ้ะ
เขาเรียกคู่แฝด
อ่าคู่แฝดเออเขาท่าเขา
เออเขาท่า
เออ
ท่า
กินมากี่กล่องแล้วตอนนี้
กินหลายกองแล้ว
สามสี่กล่องแล้ว
อยู่ไหนที่กินอยู่
อยู่บนบ้าน
พาไปดูหน่อย
ไปพาไปดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเดินขึ้นบ้านโชว์ด้วยไป
อ่าไปเลย
มีทิ้งไว้แล้วด้วย
จ้ะ จ้ะ
นี่ดูดิ เดินขึ้นต้องไม่ต้องจับราวไม่ต้องจับราวโชว์โชว์โชว์
เออ โชว์
ก็ได้
โอ้โหร้ายกาจอ่ะ
อยู่บนนู่น
เอ้า
นี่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 
อยู่บนตู้กับข้าวนี่นะครับ
นี่
จ้ะนี่
นี่นี่นี่
เอานี่หลบ
จ้ะ
โอ้โห
ก่อน
ที่เหลือนะหลานชอบเอาฉันไปเล่น
นี่เพียบเลย
นี่คือกินนานแล้ว เพราะว่าฝุ่นยังเกาะอยู่เลย
อืม
นะเลยดู
นานแล้ว
นี่นี่นี่เต็มเลย
เลยอ่ะ ดูดิอ่ะเดินลงเดินลงแบบแข็งแรงอ่ะ
แข็งแรงแล้ว
อ่าเดินลงโชว์
เดินลงโชว์
อ่าตามไป
นี่อ่ะดูนี่เดี๋ยวผมถามนิดนึง คือตั้งแต่มีมีโรคมะเร็งตับอ่อนมาเนี่ย ใช้เงินหมดไปเยอะไหมก่อนที่จะมาเยอะมาเจอไอ้สมุนไพรเจียวกุหลานของเราเนี่ย
เยอะจ้ะ ซื้อยาทุกอย่างอ่า
ทั้งค่ารถค่ายาอะไรหลาย ๆอย่าง
อะไรว่าดีเอาหมดอะนะคน
ไปไกล
อ่า
มันจะใกล้
แค่ไหน
อ่า
ตายอ่ะ
ก็ไปอ่า
อ่าใช่
นึกถึงเราดิ
แล้วอยากหายไง
ถ้าเราใกล้จะตายแล้วอ่ะ อะไรว่าดีอ่ะลองหมดอ่ะ
แล้วอยากหายเอ้ยลงหมด
อ่าลอง
เออลองก็ตายไม่ลองก็ตายอ่ะ
อืม
ลองดีกว่าไหม
เสี่ยงกับทุกอย่างอ่ะ
เออ ทุกคนไม่มีใครคิดว่าจะรอด แต่ได้ทดลองกินนะ ตอนแรกก็ไม่อยากกินพอกินมาเยอะก็ไม่หาย พอกินปุ๊บก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนปัจจุบันนี้
บอกว่า
ถามถามคำหนึ่งครับ
ตอนร้องไห้
ตอนนั้นตอนที่รู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ย จิตใจเป็นยังไงกลัวตายไหมเป็นยังไงกลัวตายเป็นยังไงกลัวตายไหม
กลัวจ้ะ ก็คิดว่ายังไงก็ต้องตาย ถึงกลัวก็ต้องตาย
แล้วนอนอารมณ์กลางคืนนี่เป็นยังไงมั่ง
ฉันนอนนอนหน้าหนาวเนี่ยฉันนอนไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าเงี้ยนะมันคัน
อืมคันผิวไปหมด
คันไปหมดแล้วมันเป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เออ
ตามผิวเนี่ย
ความรู้สึกอารมณ์แบบ
อืม
เสียใจทำไมต้องเป็นเราอะไรอย่างนี้เป็นยังไง ตอนนั้น
ก็ก็ตัดร้องไห้ก็ตัดไปแล้วว่า ลูกหลานเป็นห่วงหลานตอนนั้นน่ะ
เป็นห่วงหลาน
จ้ะเพราะหลานยังเล็ก ฉันเลี้ยงมา พ่อแม่มันก็เลิกกัน
อืม อ๋อ
ก็เลี้ยงไม่ได้แล้ว หลานน่ะ ไม่มีแรงเลี้ยง ไม่มีแรงที่จะอุ้ม มันจะเดินมาไปไหนมาไหนเราก็ไม่มี ไม่ได้ดูมัน
อืม ตอนนั้นก็เลยแบบนอนร้องไห้อ่าสงสารหลานที่พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
จ้ะ
อืม แล้วนอนร้องไห้ทุกวันไหม
ทุกวัน
อืม
กินอะไรไม่ได้อะ ฉันก็ท้ออะ พอถุยออกมาเลือดออกตามฟันตามอะไรหมดเลยนะ
อุ้ย
เอาความฟังจริง
ตามปากนะ จมูกเนี่ยฉันก้มเนี่ยหยดออกมาเลยอะ
โอ้แล้วเลี้ยงตอนนี้ก็หาเงินเลี้ยงหลานเอง
อืม
แล้วแม่ของเด็กนี่รู้ไหมว่าว่าพี่มาเรียมเป็นมะเร็ง
รู้จ้ะรู้
แล้วได้มาเยี่ยมไหม
ไม่ได้มาหรอกแบบเขาเป็นคนอีสานน่ะคนโคราช
อ๋อ
ฉันนี่ก็ตามไปเอาหลาน พอฉันหายแล้วอะฉันไปเอาหลาน
ตามไปเอาคืนมา
เนี่ยเขาก็พาไป
อ๋อ
ไปรับหลานกลับมา
อุ้ย โต๊ะอิหม่ามนี่เหมือนพ่อเหมือนแม่เลยนะกับโต๊ะไม้อ่ะ
จ้ะ
ก็พี่ว่าน้าอาไง แบบแกไม่มีใครแล้วพ่อแม่แกก็เสียหมดแล้วไงอันนี้ก็มีน้าไง
อ๋อ เออเออ
อืม
อืมเป็นน้า
เออ
พอฉันหาย
เขาไง
ฉันหาย ฉันเดินได้ ฉันก็รีบไปรับหลานกลับมา
วันนี้ผมผมขนลุกตลอดเลยเนี่ยผมดีใจมากเลย เพราะเราถือว่าเราก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือนชุบชีวิตขึ้นมานะ
อืมอืม
โอ้โห สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นไปได้
อืม
ด้วยสมุนไพรเจียวกูหลานสายพันธุ์เจแปนิส201 ที่กินเมื่อกี้เราถ่ายภาพให้ดู ตราดรนิกร
อืม
นะครับ ก็ขอบคุณนิมาเรียมกับโต๊ะไม้นะที่ช่วยกันทำตลาดจนช่วย
มากนะครับโต๊ะใหม่ เพราะว่าโต๊ะใหม่ก็มี
ใช่ใช่
รักษา
ส่วนหนึ่งที่ช่วยเขาทำให้เขาหายมาเพราะว่าเป็นตัวแทนของเรา
สำคัญเลยสำคัญมาก นะ วันนี้ได้ขออนุญาตเอาไปแพร่เผยแพร่นะครับ ให้กับคนที่อาจจะทุกข์อยากจะฝากอะไรถึงคนผู้ชมผู้ผู้ฟังไว้ว่า อยากให้ทดลองยังไง
ก็อยากให้กิน อย่าแบบกินไปหน่อยนึงก็แล้วก็อย่าทิ้ง
ลองดูแล้วกัน
อืม
อ่า
อืม
อย่าทิ้งให้กินตลอดไปแล้วมันจะเห็นผล
อืม
ไม่ใช่กินแค่ครึ่งกระปุกโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่เอาไม่กิน
อืม อืม
ให้มานะกินแล้วจะเป็นเหมือนฉัน
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็คุยกันรอบนอกสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยสุขภาพแข็งแรงดีใจมากเลย